ในรายการนี้ก็มีอดีตทีมชาตินะครับ เรียกว่ายกชุดกันมาเลยครับ เราไปติดตามสัมภาษณ์ และล่ำลากันเลยครับ กับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
ก็ขอขอบคุณพี่ชวลิตย่อมดอนวินแชร์รูปหล่อ นะครับ แล้วก็ ขอบคุณท่านประธาน Senior Thailand สองพันยี่สิบสอง คุณบุญเลิศผลอนันต์ที่ได้รับเชิญให้ทีมสามย่านปทุมวันเข้าร่วมครั้งนี้ ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ ผมทนายองค์อาจอ่องเพชร วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมาแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์กัน แล้วก็ได้ มาร่วม ผูกมิตรไมตรีที่ที่ดีครับ ต้องขอขอขอบคุณและเหนืออื่นเหนือสิ่งใดก็ต้องขอบคุณพี่ชาวลิตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นามของประธานจัดกีฬาฟุตบอล วี พี ซีเนียร์ฟุตบอลไทย สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่แปด ในครั้งนี้นะครับ ผมในนามประธานจัดการแข่งขันก็ขอกราบขอบคุณทีมชมรมกีฬาสามย่านปทุมวันด้วยนะครับกราบขอบคุณครับผม
ครับ สวัสดีครับผม ผมชนัทพลกิจวุฒินาถครับ เป็นประธาน ทีมท็อปโกนะครับ วันนี้ได้นำทีมแล้วก็สมาชิกของท็อปโกทุกคนนะครับ มาร่วมกิจกรรม วันนี้ แมตช์แรกนะครับ ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แมตช์ที่สอง แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ เหลืออีกหนึ่งแมตช์การแข่งขันครับ
ครับผมอดีตสจสมโชคลาภเจริญนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีนะครับที่ได้มาร่วมแข่งขันฟุตบอลการกุศลในวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ชาวรายการลูกหนังติดล้อนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ฟุตบอล อาวุโสที่มาร่วมกิจกรรม ในวันนี้นะครับ ในนามของสมาคมฟุตบอลงาช้างดำอมตะยูไนเต็ดก็ มีวัตถุประสงค์ ช่วยเหลือร่วมกิจกรรมสาธารณกุศลอันนี้นะครับ
วันนี้กราบขอบพระคุณทางสมาชิกทุกท่านนะครับพี่นิพนธ์เกือบเกิดพี่วิมผู้ผู้กองเสรี นะครับก็นี่มาจากโคราชนะผู้กองวิมพี่เสรีนะครับพี่ผลนี่มาจากโคราชตื่นแต่ตีสามนะครับกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกท่านวันนี้ที่สมาชิกร่วมกันมาวันนี้นะครับก็ส่งมอบต่อให้กับทางคณะผู้จัดนะครับหวังว่าบุญกุศลครั้งนี้จะส่งผลให้กับแฟนเพจของงาช้างดำและก็แฟนเพจของลูกหนังติดล้อนะครับ
วันนี้ในนามประธานจัดการแข่งขันก็ขอกราบขอบคุณนะครับที่ได้ร่วม ฟุตบอลในครั้งนี้ แล้วก็ร่วมมอบอุปกรณ์กีฬาและก็วีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลค่ายบางระจันในนามประธานจัดการแข่งขันขอกราบขอบคุณทีม งาช้างดำอมตะยูไนเต็ดและก็ท่านพลตำรวจตรีไพโรจน์สุวรรณโชติด้วยนะครับและทุกท่านนะครับ
ทางผมทีมราชสีห์สมุทรก็รู้สึกมีความยินดีนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และก็ได้มอบอุปกรณ์กีฬา เครื่องเรียนและก็วีลแชร์ให้กับทางโรงเรียนค่ายบางระจัน ก็มีความยินดีนะครับที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้จัดฟุตบอลให้พวกเราได้พี่น้อง ทีมอาวุโสได้มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ชาวนะครับ ที่มาเป็นสีสันให้กับ งานในวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากๆครับ
วันนี้นะครับในส่วนของประธานจัดการแข่งขันก็ขอกราบขอบคุณทีมราชสีห์สมุทรนะครับแล้วก็พี่ๆทีมชาติอาวุโสทุกท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ได้ขอบคุณที่ได้ร่วมสมทบทุนนะครับมอบวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลค่ายบางระจันแล้วก็ในส่วนของที่เรามอบอุปกรณ์กีฬาให้น้องๆชุมชนชาวเขาเผ่ามูเซอร์
กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ